จากรุ่นได้อันนี้คือสั้นๆนะ
รุ่นแต่งได้
อ๋อแต่
ตัดนี่คัก แต่ว่าเสียแต่ระบบน้ำมันจักรเพิ่น
คักบ่ จากบ่ดี
เออ เฉพาะน้อยนี่ได้จังคัก
แต่ปินมึงละ
แต่ว่าตัดนี่คักบ่มีเมื่อย
นี่จากมินิมินิ บ่มีเมื่อยเช้าเห็นยังนี่
เศร้าเมื่อย
<laughs> เดี๋ยวได้ให้ไปมัดหุบมัดแล้วบ่
อืมมัน เออมาแต่พวกอะไร เอาตัดอันนี้ก่อน
มื้อนี้ มามัดเข้าซอยบ่นิ้วเพิ่น เพิ่นยัง ยังให้เดียวนี่ก็สิแล้ว เข้าดอ แล้วก็ไปเกี่ยวอันเข้าสิบสองอีกบัดนี้ ฮะ เดี๋ยวเก็บกู้ข้าวซะเพิ่นก่อนทุกคนเลย
ตอก ตอกอยู่น้องอยู่เด้อ
ช่วงนี้มีแต่เวียกมีแต่งานบ่ค่อยได้ขึ้นป่าทุกคน เดี๋ยวเคลียร์เวียกอยู่แถวบ้านเฮาให้แล้วก่อนนะส่วน ทีมงานก็ขึ้นป่าแล้วแต่นะเวียกไผเวียกมัน ผู้ใดมีเวียกหลายก็จะได้เฮ็ดเวียกหลายคันผู้ใดบ่มีเวียกหลายก็ จะได้เข้าป่าหาอยู่หากินไว้นะทุกคนเอ้ย ส่วนเฮาก็ เวียกหลายหลายจนบ่มีเวลา แล้วก็แทบสิบ่มีเวลาฮอดถ่ายคลิปนะทุกคนจังใดก็อย่าพาลืมไลน์บ่าวบอลเด้อ เอฟ ซี ทางฝั่งลาวฝั่งไทยอยู่ทางใดก็ เป็นกำลังใจให้แน่ นี่ อันนี้หน้าบ่าวนิว ส่วนหน้าเฮานั่น ก็หลายคือกันหลาย กว่านี้อีก นะ ส่วนอันนี้ข้าวพานนวดเพิ่นนี่ตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังขึ้นผู้ได้ข้าวเพิ่นกำลัง ใกล้ยักสุกนะยังบ่สุกคัก พุ่น เพิ่นปั่นไปสี่สิบสอบแล้วข้าวนี้ยังครึ่งหนึ่ง ปีนี้ระดับแปดสิบพุ่นละ นี่ทั้งพี่เพิ่นเกี่ยว ก็งามอยู่ได้ทุกคนเลย อยากคล้ายๆคนเกี่ยวอยู่ได้ เอาจากเกี่ยวกันเอาเดี๋ยวเฮาก็จะมัดเข่ากันมาเนี่ย นี่ตัวนี้เพิ่นเกี่ยวไว้ โอ้มันนี่แดด แดดคัก ตัวนี้นี่เป็นคนเกี่ยวเอาได้เกี่ยวเป็นมัด มัดกระดับ บางคนเอิ้น หรือว่ามัดกำ บางพื้นที่ก็เอิ้นมัดกระเด็บเอาแล้วแต่สิเอิ้นนะ ส่วนเฮาก็ เอิ้น เกี่ยวเกี่ยวข้าวกำนะเฮาเอิ้น เกี่ยวเป็นกำเป็นกำเป็นกำยายไว้ในนี้มันแห้งไว้แดดเดียวก็แห้งกู้ได้ แต่ว่าอันนี้บ่ได้กู้สองคนผัวเมียก็เฮ็ดนำบ่ทัน เฮ็ดไปเฮ็ดหน้าหลายนะ นี่แหละอยากได้ข้าวหลายก็ ต้องเมื่อยเนี่ย คันเฮานี่เฮาสิจ้างคนมาเพิ่มอีก สองคนนี่ก็เมื่อยนะแนมเบิ่งข้าวในหน้านี่ก็แค่นี้เนาะ กินชมทุกคน ตอนบ่ายสิลงมัดข้าวแล้วกินชมก่อนมานี่
แต่ว่าข้าวก็ยังบ่ได้กินเจ้านะ
กินชมกันจะกินข้าว
ตำมะฮุ่งท่าจึงไข่เครื่อง
อืม
ชมแค่แดด
หายัง
ปากกันแย่ง
ผักกระแยง นี่แหละผักกระแยงกะ สะอาดอลีนากะ บ่มีผักกระแยง บ่นัว เป็นนัวบ่หลาย มาหากินกินข้าวกันทุกคน เมื่อกี้นี้งัวออกแต่คอกก็เลยพาไปไล่งัว ตอนลงมัดเข่ากินเนี่ย ไปไล่งัวแล้วพัด มามัดเข่าอีกคือเก่าบัดนี้ แต่เอาไปกินข้าวกัน นะ อันนี้ก็เถียงบ่นิ้วเพิ่น มาทุกคนกินข้าวนำกัน ก้อยไก่ ตำมะฮุงขายเครื่องมาแล้วแหละ อย่ามันกินทำนี้ไปก่อน จะตอกเด้ อยู่ตู้ปุ๊บ
มาเก็บดอย
มาทางนี้แล้วเนาะ
แล้วแต่ไม่ใจ
ก็อยากแล้วเลย หากกะไห้เดียวนะ
คือได้น้อยใช่ไหมนี่ ตัดฮอดแปดเก้าโมงเลย นี่เที่ยงคืนแล้วกันเนาะ
หนาวห้องหนาวห้อง
เฮานั่นบ่บ่ได้ดอกเดียวนะเฮารู้สึกว่า ตัด มันก็บ่แม่นว่าอันนั้นเฮาก็ตัดไปตามไฟโคม บ่แม่นว่าจับ
เออมันกลางคืนมันสิสะใช่กูที่
บ่สะดอกมันก็งามคือกันกับกลางเว้นนี่แหละ
ก็คือกลางเว้นนี่
บ่แม่นว่ามันฉวยโอกาสจ้ะ ระบบมัน คือพวกปั่นเขาแหล้วบ่แม่นว่ากลางคืนเลยเขาก็สิอีก อยู่ที่คนปอดคน
มัดแล้วแล้วก็พากันค้นทุกคนเลย ค้นรถหนึ่งเลยรถที่สองแล้วนี่ สองไห่ พอดีสองรถแล้ว
ให้เขา หน่วยบัตรพี่ชาย
ฮะ
เพื่อน ต้องก็ได้ก็บ่อยู่ เราเรียงตังวันนี้
ไปย่างมาใช้ เอาบ่สิขายให้ ได้มาจากโรงงานไหน ขายให้ทึกๆ
เป็นละสิบพัน
สองคืนห้าสิบเอาบ่
มีหลายเลย
ยาวได้
มีหลายแล้ว
มีหลายแล้ว
อยู่เทียงกูก็สามผืนสี่ ห้า
บ่มูเป็นสอย่างอันนี้
<laughs> จะใครมีทุกอันบ่ ยามฝนจะคืออยู่
แค่ขาวๆนี่ ไปคุมผักก็ได้
ยาม
แบตกล้องก็หมดพอดีทุกคนวันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะ ไป จะได้กับขอบมกขอบใจทุกคนนะ นี่
เด้อขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจบ่เป็นหยัง เดือนกำลังขึ้นทุกคนเอ้ย เดือนแจ้งได้พอมาตัดเข่าอยู่ได้กลางคืนกัน เข่ากำลังสุก สุกเต็มทงทงใดกัน เอา ส่วนว่าวันก็จะได้มอดไว้สำนี้นะทุกคนขอบใจหลายๆที่ยังติดตามรับชมแล้วก็ยังบ่ลืม มีโอกาสเวลาพุ่นละพี่น้องเลยจะได้ เข้าป่าหา